สวัสดีครับทุกคนนี่วันนี้เราจะพา น้องกบฮอร์นฟรอกนะครับผม มาแช่น้ำ โดนแดดกันสักหน่อยนะ บอกเลยว่า คอนเทนต์แช่น้ำนะครับช่วงนี้ จะมาบ่อยมาก <laughs> เอาจริงคือมันไม่รู้ไม่รู้ว่ามันไม่ใช่ว่าเราแบบไม่ไม่ไม่มีอะไรทำหรือว่าคิดอะไรไม่ออกนะแต่ว่า มันร้อน ใช่ มันร้อนจนเราสงสารน้องกบอ่ะทุกคน คือปล่อยให้น้องกบอยู่เฉยๆไม่ได้อ่ะ นี่เอามาแช่น้ำแบบเนี้ยให้มันเย็นหน่อย จากนั้นก็ค่อยเอาไปเก็บผมว่า อย่างน้อยๆก็ช่วยอ่ะเออแป๊บนึงขออนุญาตปิดน้ำแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเรามาดูกบกันหน่อยนะครับผม ตื่นมาวันนี้ตื่นสายหน่อยแล้วก็ อุณหภูมิน่าเป็นห่วงมากนะครับผม ช่วงเที่ยงวันนี้ตอนเที่ยงเนี่ยผมแอบมาเช็คน้องน้องกบ มาเช็คแล้วเนี่ยผมเปิดเข้าไปในกล่องเลี้ยงแล้วผมจับดู อุ่น เฮียโอ้ย คาบกบนะครับผม คือ กล่องกบอุ่น โอ้โหผมกลัวกบผมจะสุกเอานะครับผมก็เลยล้างทำความสะอาดไปเลยต่อให้เพิ่งล้างไปตอนเช้า ตอนเที่ยงมาก็ล้างอีกรอบเพื่อที่จะให้ ให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทีเนี้ย ผมก็เลย ช่วงบ่ายเนี่ยตอนนี้ตอนบ่ายนะครับ ผม มาเช็คอีกรอบอุ่นอีกแล้ว ไม่ได้แล้วผมก็เลยเอากบมามาแช่น้ำหน่อย มาแช่น้ำสักหน่อยนะครับแล้วก็ คิดว่า อาจจะ ทำแบบเนี้ยเรื่อยๆจนกว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะครับผม ไม่งั้นแล้วก็สายเลี้ยงกบเลี้ยงสัตว์อย่างเราแย่แน่นอน ผม จะว่ายังไงดี <laughs> ทุกคนแย่มันแย่จริงมันร้อนและสงสารด้วยสงสารน้องกบด้วยนะแต่กบผมมันดีอย่างหนึ่งที่แบบว่าเราฝึกเนาะเราฝึกให้น้องแบบ ทนกับสภาพอากาศได้ตั้งแต่เด็กๆแล้วเราเลี้ยงนอกบ้าน เราเอามาแบบว่าขยับตอนแรกเลี้ยงข้างในแล้วก็ค่อยๆฝึกย้ายออกมานอกบ้างนอกบ้านบ้างนะครับผมแล้วก็อากาศไม่ดีก็เอาเข้าอากาศดีก็ ย้ายออกมาอะไรเงี้ย เนาะมันก็ได้รับแบบสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้างค่อนข้างบ่อย อ่าเจ้าพวกเนี้ย ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหานะครับแข็งแรงมากแต่กบรุ่นใหม่นะครับผมเสียชีวิตเลย กบลูกกบของปีนี้ผมอะตายยับ นะครับหมายถึงฮอร์นฟรอกนะ มันไม่ไหวอะ อากาศมัน <laughs> แย่ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับผม น้องกบตัวใหม่ก็นี่ที่น้องดัดให้มานะครับ ตัวนี้ไอ้ขนุน เมื่อกี้ไปกัดเขา อ่า สมถุยนะครับ น้องสมถุยตัวนี้เลย น้องสมถุย สมถุย <laughs> กล้วยไข่ อ่า ใครจำกล้วยไข่ได้บ้าง กล้วยไข่เนี่ยเป็นตัวที่แบบ อุ้ย แป๊บนึง กบอ่อนๆจะกิ้งแกรดกัน หลีกดิ อุ้ย เฮ้ย เอาจริงปะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กบผสมเหรอ เฮ้ย ใจเย็นดิ ได้เหรอ ผสมงี้เลยเหรอ ลูกพี่ ฮะ เนี่ยดูดิ เอางี้เลยเหรอ เอา คนเยอะแยะอ่ะพวกนาย พวกนายทำอะไรกันเนี่ย ฮะ ตัวนี้ก็คือ กล้วยหอมตัวเมียนะครับ น้องเป็นตัวเมีย เฮ้ย ขยับดิ น้องเป็นตัวเมียนะครับ ในท้องมีไข่อ่ะ ไข่แน่นอน แต่ว่าเราต้องเอาออกนะครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำที่เราให้น้องเล่นเนี่ย เป็นน้ำประปาเนาะ ถ้าเกิดว่าจะ จะให้น้องผสม ให้น้องไข่จริงๆนะครับ เราก็ต้องแบบบำบัดน้ำก่อนให้มันดีกว่านี้ <laughs> ใจเย็นลูกพี่ โอ้โห อันนี้ก็หืนเกิน มันหืนมากเลยตัวเนี้ย ดูดิ มันหืนเกิน เอาแล้วน้องดัดที่อยากจะเอาไปผสมนะ ผม ผมก็รีบๆมานะ ไม่งั้นช้า ช้ากบหมดนะครับผม กบกินกันเอง <laughs> ผสมกันเองนะครับ <laughs> โอ้โห เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ก็นี่นะครับผมชีวิตประจำวันที่ผมทำในแต่ละวันเนาะ แต่ก็ไม่ค่อยได้มาถ่ายมาอัปเดตเท่าไหร่นะครับ เพราะคิดว่าผมกลัวเพื่อนๆจะเบื่อนะครับ แต่พอคิดอีกมุมนึงแล้วเนี่ย เอ ถ้าเราถ่ายลงไปก็มันก็ดีนี่นา ช่องเราก็จะได้มีคลิปลงเรื่อยๆอะไรเงี้ย อาจจะเป็นคลิปน่าเบื่อเล่นน้ำบ้าง แต่ผมเชื่อว่ากบที่เล่นน้ำนะครับผม หรือว่าเป็นคอนเทนต์เดิมๆอะไรเงี้ย ทุก อ่า ทุกคลิปเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมนะ เราเอากบมาเล่นน้ำเหมือนเดิม แต่ว่าพฤติกรรมกบเอยการเล่นการแบบว่าความดื้อความซนหรือความน่ารักเนี่ยต่างกันแน่นอนนะครับผม วันนี้ก็เลยมาเริ่มเปิดประเด็นในการเอากบมาเล่นน้ำ เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆนะครับทุกคน มันทำคอนเทนต์ยากนะ มันร้อน มันแบบ ผมไม่กล้าเอากบมาไปเดินตรงนั้นข้างนอกอะไรเงี้ย นึกออกไหม มันร้อนมาก เดี๋ยวให้สภาพอากาศมันดีขึ้น เราเช็คแล้วว่ามันปลอดภัยดีอะไรเงี้ย ก็จะทำคอนเทนต์เหมือนเดิมนะครับทุกคน แต่ตอนนี้มันทำอะไรก็ยากไปหมดเลย มันร้อน ร้อนจริง <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆไม่มีอะไรมากเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะต้องไปเอา bullfrog มาเล่นในกะละมังใหญ่ละ วันนี้เป็นคิวถ่ายฮอร์นฟรอกนะครับ อาทิตย์หน้าหรือไม่ก็คลิปหน้าเนี่ย ไม่ถึงอาทิตย์หน้าหรอก ผมว่าน่าจะวันนี้แหละ หรือไม่ก็พรุ่งนี้ ก็ก็จะเป็นแบบเอากบไทยกบฮอนฟอกอะไรเงี้ยมามาเล่นน้ำครับ รวมไปถึงแบบน้องเต่าอย่างเงี้ยน้องเต่าก็แบบจากเต่าญี่ปุ่นเฮ้ยไม่ใช่ดิเต่าโซกาต้าเต่าทะเลทรายอย่างเงี้ยกลับกลายเป็นว่าต้องมานอนแช่น้ำอ่ะมันร้อนอ่ะ เราต้องเปิดน้ำให้น้องตลอดอะไรเงี้ย ไปทุกคนงั้นผม ผมจะว่าไงดี <laughs> ขอตัวลาไปก่อนนะผมเดี๋ยวขอไปเอาน้องกบ ชนิดอื่นๆนะครับ มาเล่นน้ำมาทำความสะอาดก่อนนะครับ สำหรับวันนี้พาทุกคนมาดูกบฮอนฟอกนะครับเป็นการเป็นการอัปเดตเนาะ อ่าถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับผม